อะไรล่ะ
Okay, today we do what is called in English?
Belly button.
Belly button. Okay. Belly button. Where you come from?
Uh, the U K.
อ๋อ you sexy girl อายุสิบห้านะจ๊ะ เด็กสิบห้ามีคุณแม่พามาด้วยน้องน่ารักมากค่ะ น้องมาเจาะสะดือที่ร้าน ใครสนใจมาได้นะคะ
จูเนีย ร้อง กิน อ่า
ร้านเจาะหูจิวลดาพัทยานะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดนัดเคหะเทพประสิทธิ์นะคะ เปิดบริการในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ใครสนใจทักร้านมาได้เลยนะ วันจันทร์ถึงพฤหัสร้านจะอยู่ตลาดนัดคลองถมเมืองจำลองนะคะ ป้าฉายาป้ามือเบา ก่อนเจาะป้าจะลงยาชาให้เด็กๆด้วยนะคะ ถามว่าชาไหม ไม่ค่ะ แต่ช่วยได้นะคะ
ไส้ไหลยังคะ
ป้าจะทำการเจาะนะ นี่เข็มใหม่สำหรับทุกคนนะคะ
เริ่มไส้
Be clean นะคะ Be clean for everyone don't worry be happy Anti ป้าอ้อนะจ๊ะ เจาะเก่งมาก เจาะมาสิบปีแล้ว I have experience ten year already you don't worry have a look no no โอเค just ten second สิบวินาทีนะจ๊ะลูก one two finito อืม
แบบเนี้ย นี้
not ten not ten not ten
เจ็บปะ
little little เจ
เจ็บปะ Change your mind?
อืม
No, no, you change. Okay.
สวยมากจากคุณลูก คุณลูกสาว คุณหลานเอ้ย
อย่างนี้ต้องกินยาไหมคะ
ต้องทานยาแก้อักเสบค่ะ
อ๋อ
ต้อง take care very well นะจ๊ะ
อ๋อยาแก้อักเสบไอโรซี่มีนี่นั่นแหละอันนั้น
สวยมากเลยซูมมาใกล้ๆนะโอ้โห สวยมากเลย เจ็บไหมบอกเลยนะอยู่ฮะ
<laughs> เจ็บ
อ่ะนิดหน่อยบอกสินิดหน่อย
นิดหน่อย
เออใครสนใจมานะจ๊ะ นี่ป้าคนเจาะนะ Say hi
Hi.
Thank you.